รีวิวเครื่องบดตัวใหญ่ใน หนึ่ง นาทีชื่อว่า
น้อง
เอ เจ็ด บดกาแฟ ยี่สิบ กรัม ใช้เวลา สี่ วิกลิ่นของกาแฟที่ได้ชัดมากเฟืองบดใหญ่ไทเทเนียม
มาก
แปดสิบสาม มิล เราใช้บดเม็ดคั่วกลาง base ประจำร้านรูปลักษณ์ภายนอกน้องดูใหญ่เข้มดุดัน
รูป
มาฟังเสียง
มัน
แต่เสียงน้องแอบเซ็กซี่ ผงกาแฟที่ได้ร่วนซุยมาก แทบไม่ต้องเกลี่ยเลยแค่จังหวะที่ตักกลิ่นดอกไม้ก็ฟุ้งออกมาชัดเจนตัวนี้จากแม่ฮ่องสอนโทนหอมดอกไม้สีเหลืองร้านเฮียใช้เป็น
แค่ เมล็ด ออก ที่
base หลักทำอเมริกาโน่คั่วกลาง รสชาติออกโทนหวานแบบชัดๆ ใครได้กินก็ต้องติดใจ ตัวนี้รับประกัน สกัดอัตราส่วน หนึ่งต่อสองกาแฟ
กาแฟ
ยี่สิบ กรัม ดึงน้ำ สี่สิบ สังเกตนิดนึง ถ้าชงคั่วกลาง เราจะไม่เค้นหรือสกัดเยอะแบบคั่วเข้ม พอลูกค้าที่สั่งคั่วกลาง แน่นอนไม่ชอบรสชาติขม หรือเอาไปชงกาแฟผลไม้ ก็จะ smooth เน้นความหอมทานง่ายขนาดลูกค้าที่เพิ่งหัดกินกาแฟ
ขนาด
มาลองเปิดใจทานกับน้ำส้ม เกือบทั้งหมดร้องว้าว ลืมกาแฟคั่วเข้มไปเลย